สวัสดีค่ะลูกค้าจองคิวแม่บ้านทำความสะอาดไว้ใช่ไหมคะ
ครับแต่ว่าผม request ไปแค่คนเดียวเนี่ยครับทำไมมาทั้งสองคนนะ
อ๋อคือเห็นว่าลูกค้าจองมาเป็นราคาเหมานะครับพวกผมก็เลยมากันสองคนเพื่อที่จะได้เสร็จไวๆไงครับ
อ๋อครับอ่ะแต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่จ่ายเพิ่มนะครับ
ค่ะลูกค้าราคาปกติอยู่ที่พันห้าต่อวันแต่ว่าพวกเรามากันสองคนก็กะว่าจะทำให้เสร็จภายในช่วงเช้าอะค่ะลูกค้าวางใจได้เลยนะคะ
อ๋อ ครับ อ่ะงั้นเริ่มงานได้เลยครับเดี๋ยวผมขอไปทำธุระก่อน
ครับคุณลูกค้า อืม ดูดูแล้วก็ไม่น่ายากนะ น่าจะเสร็จภายในครึ่งวัน
อืม
มาเริ่มเลย
โอเค
ซิน นี่มันกี่โมงแล้ววะ
คะ
นี่มันกี่โมงแล้วพี่หิวแล้วเนี่ยไปกินข้าวกัน
เออพี่อีกนิดเดียวก็ใกล้เสร็จแล้วอะเดี๋ยวไว้เราทำเสร็จเราค่อยไปกินข้าวกันเนาะ
นี่ไม่ได้ยินที่พี่พูดเลยไงพี่บอกว่าพี่หิวแล้ว
เอองั้น พี่ไปกินก่อนก็ได้เดี๋ยวไว้หนูทำเสร็จเราค่อยกินทีเดียวค่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเบาหน่อยสิซินพี่เจ็บนะ
อืมจ้าจ้าพ่อคนเก่งแค่เดินออกไปกินข้าวแค่เนี้ยทำตัวเองเจ็บซะได้
เลิกบ่นสักทีได้ไหมบ่นอยู่นั่นแหละ
อืมๆงั้นพี่นั่งก่อน
โอ้
เดี๋ยวหนูดูแผลให้
เออซิน อันเนี้ย ถือว่าเป็นอุบัติเหตุระหว่างงานปะ
นี่ พี่อย่าแม้แต่จะคิดเชียวนะ
ใกล้เสร็จหรือยังครับ เฮ้ยแล้วนั่นไปโดนอะไรมา
เออขอโทษค่ะคือว่าพี่
เออคือว่าผมตกเก้าอี้ตอนที่ผมขึ้นไปเช็คกระจกอะครับ
อ๋องั้นผมว่ารีบไปทำแผลที่โรงพยาบาลดีกว่าครับไปครับเดี๋ยวผมพาไป
เออไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันพาเขาไปส่งเองดีกว่าค่ะ
อ๋องั้นก็ได้ครับงั้นระวังหน่อยนะครับ ทางนี้ครับ
เออลูกค้าคะเดี๋ยวส่งแค่นี้ก็พอค่ะเดี๋ยวที่เหลือฉันไปส่งเอง ถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวฉันจะโทรแจ้งนะคะ ส่วนงานที่ทำค้างไว้อะลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวฉันกลับมาทำให้เสร็จแน่นอน
เอางั้นก็ได้ครับยังไงก็ระวังตัวด้วยนะครับส่วนค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่เดี๋ยวแจ้งผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง
ค่ะต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรแล้วครับรักษาก่อนเถอะนะ
พี่ป๊อปรู้จักผู้ชายคนนั้นด้วยเหรอคะ
อ๋อ เขาเป็นแฟนของแม่บ้านที่พี่เรียกมาทำความสะอาดบ้านน่ะพอดีว่าเกิดอุบัติเหตุระหว่างทำความสะอาดพี่ก็เลยให้เขาพาไปโรงพยาบาลก่อน
ฮะ แต่เมื่อกี้หนูเห็นเขาล้มอยู่ตรงหน้าบ้านหนูนะคะ
ล้มที่ไหนนะ
หน้าบ้านหนูตรงเนี้ยค่ะ
พลอยแน่ใจนะ
ค่ะแน่ใจค่ะ
เอ้า กลับมาแล้วเหรอครับ
ค่ะ คือฉันตั้งใจกลับมาเคลียร์งานให้เสร็จอะค่ะ
อ๋อแล้วแฟนคุณเป็นไงบ้างครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แค่ถลอกนิดหน่อยอีกสองสามวันก็หายแล้วค่ะ
อ๋องั้นเอ่อ ค่ารักษาพยาบาล
เออ คุณคะ คือ จริงๆแล้ว แฟนฉันเขาไม่ได้ล้มตอนทำงานหรอกค่ะ แต่ว่าเขาล้มของเขาเอง
ครับ งั้นคุณทำงานต่อครับส่วนค่าจ้างเนี่ยเดี๋ยวผมเสร็จงานแล้วโอนให้นะ
ค่ะ
ผมให้เพิ่มห้าร้อยนะครับ ขอบคุณในความซื่อสัตย์ของคุณด้วยนะครับ